สวัสดีจ้าเพื่อนๆ แม่ทิพย์พามาเบิ่งไฟกลางคืนจ้ะ ไฟปลูกผักไหมจ้ะ เนี่ยแหละจ้ะ ในตอนกลางคืนมันก็จะ สว่างอยู่ประมาณนี้จ้ะ พวกผักพวกสตรอเบอรี่ อยู่ในนี่น่ะจะมีสตรอเบอรี่หลายกว่าหมู่จ้ะแนวอื่นเพราะว่าแนวอื่นแม่ทิพย์บ่ทันปลูก เพิ่งจะ จับหนูได้จ้ะ จับหนูได้มื้อนี้ บัดทีนี้แม่ทิพย์จั่งสิมาปลูกจ้ะเพราะว่าจับหนูได้แล้ว เนี่ยสตรอเบอรี่กำลังเริ่มมื้อนี้ แล้วก็ผักนี่ก็บ่ทันได้มีหยังดอกจ้ะเพราะว่าแม่ทิพย์บ่ทันปลูกเพราะว่า จับหนูบ่ทันได้เนาะจ้ะเนาะเพิ่งจับหนูได้เนี่ยผักก็ยังว่างเปล่าอยู่ แต่ว่าแม่ทิพย์มาถ่ายไฟให้เบิ่งซื่อๆจ้ะ ไฟเขาก็สิอยู่ประมาณนี้จ้ะ อยู่ในนี่ก็ บ่ใช่ว่าจะอุ่นนะจ้ะ อยู่ในนี่ก็เย็นอยู่ แม่ทิพย์คิดว่ามันคือสิปลูกบ่ได้ดอกจ้ะ ปลูกได้เป็นบางอย่าง มึงเนี่ยจ้ะเนี่ยตัวเนี้ย ม้วนนี่เป็นแรดิชแม่ทิพย์ โดนหนูกินหมดเลยจ้ะแล้วก็เพิ่งจับได้ เนี่ย 4-5 กระถางเนี่ยหนูกินหมดเลย เนี่ย 4-5 กระถาง แม่ทิพย์ก็เลยมาถ่ายไฟให้มึงจ้ะ ไอ้แต่ว่าตัวข้างบนนะจ้ะในท่อข้างบนน่ะบ่ถือไฟเลยจ้ะ เขาอยู่สูงไหมจ้ะเขาบ่ถือไฟ แม่ทิพย์สิเริ่มมากานั่นแล้วจ้ะกาไอ้ ผักสลัด เพราะว่าหนูกินหมดสิกาไม่หมดจ้ะพวก อันนั้นคือกันพวกไอ้ ผักชีจีนหนูกินหมดจ้ะ อยู่บ่ได้ ไอ้ต้นนี้เป็น แม่ทิพย์เพิ่งมาปลูกมาจ้ะมื้อนี้ ต้นนี้จ้ะ ผักหอมเปรย์ได้จ้ะนี่ ผักชีเลื่อยจ้ะ แม่ทิพย์ ขุดมาใส่ไว้ไหมจ้ะ เขาสิตายบ่ตายแหล่แล้วแม่ทิพย์แต่ว่าแม่ทิพย์ขุดออกจาก พื้นนะจ้ะมาลงกระถาง บ่ฮู้ว่าจะฟื้นหรือเปล่า แม่ทิพย์ใส่หลายกระถางเลยจ้ะเนี่ยม้วนน้อยๆแน่ๆแม่ทิพย์ใส่หมดเลยจ้ะ แต่ว่า หนูเขากิน หนูเขามาลื้อกินหมดแม่จ้ะเนี่ยจังซี่ เนี่ยจังซี่จ้ะ มึงติดแล้วเขาดึงขึ้นมากินหมดเลย มีแต่หนูจ้ะเนี่ยเห็นบ่ สุดต้นเลยมีแต่หนูกิน เนี่ย นี่พวกตะไคร้แม่ทิพย์ก็ยังอันนี้อยู่ แม่ทิพย์มาถ่ายไฟให้มึงจ้ะเพราะว่า มันแสงงามไหมจ้ะ ถ้าแนมมาไกลๆอ่ะมันจะบ่เป็นสีนี้ได้จ้ะ แนมไกลๆเขาจะเป็นสีแบบ สีชมพูม่วงๆไหมจ้ะสีออกม่วงๆ สะระแหน่แม่ทิพย์กำลังเขียวขึ้นจ้ะ โดนไฟเขียวขึ้นแล้ว อันนี้ก็มีเขียวขึ้นคือกันจ้ะ ผักแพรว ตะไคร้นี่ แตกหลายเด้อจ้ะแต่ว่าแม่ทิพย์เพิ่งตัดไปถึง3กอเลย ตัดไปมื้อนี้ นี่ม้วนนี่แม่ทิพย์ก็เอาลงมาหมดเลยเด้อจ้ะ พวกไอ้ กุหลาบแม่ทิพย์แม่จ้ะ เนี่ย บ่ฮู้ว่าจะแนมเห็นหรือเปล่าจ้ะ นั่นรากเด้อจ้ะนั่นรากเขาจ้ะนะ รากเขากำลังออก นั่นจ้ะรากเด้อจ้ะที่แนมเห็นเนี่ย จังซี้ แต่ตัวอื่นบ่ทันเห็นรากจ้ะเห็นตัวเดียวนั่น เห็นรากขึ้นตัวเดียวตัวอื่นบ่เห็นทันเห็นราก เนี่ย แม่ทิพย์ว่าจะมาย้ายตัวนี้ลง สตรอเบอรี่ตัวนี้จ้ะที่อยู่ในกระถางตัวนี้นะ แม่ทิพย์ว่าจะมาย้ายลงใส่ ขวดน้ำ คือกันเพราะว่า มันไฟมาแล้วแม่ทิพย์จะย้ายลงไปใส่ไปร่วมกันหม่องพุ่นอยู่นี่แม่ทิพย์เฮ็ดไว้ พออันนี้ซื่อๆจ้ะพอได้ไฟมา บัดนี้ได้ไฟมาแล้วแม่ทิพย์ก็สิมาเฮ็ดออก สะระแหน่เขียวงามเด้อจ้ะสะระแหน่ แม่ทิพย์บ่มีหยังหลายจ้ะเพราะว่าแม่ทิพย์อะ รอไฟแม่ทิพย์ก็เลยบ่เฮ็ดบัดนี้ไฟก็มาแล้ว ไฟมาแล้วบัดนี้ แม่ทิพย์ก็สิมาติดหนูแม่จ้ะหนูมันกัดกินหมดแม่ทิพย์ก็เลยเบรกไว้ เมื่อที่นี่จับหนูได้แล้วจ้ะ แม่ทิพย์ก็เลย สิมาเริ่มปลูกใหม่ นี่จ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์สิมาเริ่มปลูกใหม่จ้ะ ของที่แม่ทิพย์เหลืออยู่ตอนนี้ก็มีแค่นี้เองจ้ะ ตัวนี้ก็มึงแน่จ้ะแนมบ่ค่อยเห็นเนี่ยจ้ะม้วนอยู่ข้างบนเนี่ย สตรอเบอรี่นั่น เขาก็บ่เป็นหยังเด้จ้ะเขาใหญ่อยู่เขาขึ้นอยู่ เขาเขียวอยู่แม่จ้ะแต่ว่าน้ำนี่น้ำแม่ทิพย์คือแม่น้ำ แม่ทิพย์บ่แตะเลยจ้ะบ่ให้จักเที่ยน้ำจ้ะเนี่ย น้ำนี่บ่อันนี้เลยได้จ้ะเนี่ย เขาก็ใหญ่อยู่จ้ะ ใบเขาก็เริ่มอันนี้อยู่ บ่ถือไฟ ข้างบนจ้ะ เนี่ย มันปลูกบ่ได้ดอกจ้ะถ้าแบบว่าแนวบ่ทนหนาว เพราะว่า อากาศมันเย็น อยู่ในนี่ก็เย็นอยู่จ้ะถึงขนาดอยู่ในนี่ก็เย็นอยู่ ไฟนี่ก็ ไฟนี่มันบ่อุ่นเด้อจ้ะ มันบ่ร้อนเด้อจ้ะ เนี่ยแม่ทิพย์เอาไปแตะมันก็ยังบ่ร้อนจ้ะ มันเป็นไฟแบบ อันนี้ซื่อๆ ไฟปลูกซื่อๆแม่จ้ะมันบ่แม่นไฟร้อน บ่ร้อนบ่หยังเลย ตอนแรกแม่ทิพย์ก็เข้าใจว่าเขาสิร้อนแม่จ้ะสิร้อนแล้วก็สิแสง นี่มันเป็นไฟสำหรับแสงซื่อๆจ้ะเนี่ย เพราะว่ามันบ่ร้อนบ่หยัง แสงเขา แสงนี่ก็สะท้อนออกไปกระจกออกไปข้างนอกเลยนะจ้ะแสง ไอ้ตัวพุ่นหลอดสุดท้ายพุ่นแม่ทิพย์บ่ได้เปิด เพราะว่าแม่ทิพย์จะ แล้วแม่ทิพย์ก็ลดลงพร้อมจ้ะนะลดลงต่ำๆเลยหากระติกน้ำเลยจ้ะ เพราะว่าแม่ทิพย์จะ กล้าผัก กล้าพวกผักสลัดจ้ะ พวกผักสลัดอยู่ได้จ้ะ ถ้าบ่โดนหนูกินแต่ว่าหนูกินหมด ก็คือจั่งแรดิชนี่จ้ะ แรดิชนี่ก็หนูกินหมดจ้ะเห็นบ่เกลี้ยงหมดเลย ปกตินี่ 4-5 กระถางจะเต็มหมด นี่เกลี้ยงหมดเลยจ้ะเห็นบ่ อันนี้ก็เขียวขึ้นอยู่จ้ะเนี่ย เริ่มเขียวขึ้นอยู่จ้ะ มะเขือเทศนะจ้ะโอ้บ่แม่นมะเขือเทศบ่ผิดสตรอเบอรี่จ้ะเนี่ย เริ่มเขียวขึ้นอยู่เริ่มอันนี้ขึ้นอยู่ นี่ล่ะจังว่าแม่ทิพย์จะ เอาใส่ขวดจังสีจ้ะต้นที่เหลืออยู่นะแล้วก็มาตั้งรวมกันอยู่นี่ แต่ว่าแม่ทิพย์บ่ได้รดน้ำจักเที่ยเด้อจ้ะนี่ เนี่ย แม่ทิพย์อาจจะ โดนๆหยอดใส่อยู่จ้ะน้ำ ให้ใส่บ่ต้องใส่หลายพอหยอดหยอดเอาแม่จ้ะ ไอ้พวกนี้นี่เห็นบ่ไอ้ ผักอะ สลัดกับไอ้ หอมเปรย์สองกระถาง แล้วก็เป็น ใบตังโอใบอิหยังบุพาเพิ่นเอิ้นพาสลีแหมจ้ะ แม่ทิพย์ซื้ออยู่นี่แล้วมันต้นน้อยน้อย มันต้นบ่ใหญ่แหมจ้ะ บัดนี้ ผักชีเลื่อยมันก็ตายหมดแล้วล่ะจ้ะเห็นบ่น่ะ หนูกินหนูแทะหมด ผักชีเลื่อยก็กินจ้ะเห็นบ่ เต็มเลยนะเห็นบ่เขากัดยอดกัดหยังกินเต็มหมดเลย แม่ทิพย์สิได้รื้อออกคือกันจ้ะรื้อเฮ็ดใหม่ สตรอเบอรี่แม่ทิพย์โอเคอยู่จ้ะ โอเคเลยสตรอเบอรี่นี่ เนี่ยเขาขึ้นเขาอันนี้อยู่เด้จ้ะ ต้นเขาอันนี้อยู่ ต้นนี้ก็ยอดใหม่ขึ้นมาเต็มอยู่นี่จ้ะเห็นบ่ยอดใหม่เขาจังซี่จ้ะ ยอดใหม่เขาเนี่ย แม่ทิพย์พามาเมืองไฟจ้ะ ช่วงยามมื้อแลงแม่จ้ะช่วงยามแบบว่า มันมืดเต็มที่แล้วที่จริงน่ะมัน ตอนนี้มัน เพิ่งจะ5 โมงแลงเด้อจ้ะมึงแต่ความมืดข้างนอกมันจ้ะ พู้นน่ะความมืดข้างนอกเด้อจ้ะ เพิ่งจะ5 โมงแลงเด้อจ้ะนี่ มันบ่แม่นแบบว่า เดึกเด้อจ้ะ ไฟเขา กับแม่ทิพย์ก็มาถ่ายให้เบิ่งจ้ะแต่ว่า ถ้ามึงอยู่ข้างนอกสิบ่เป็นสีนี่เด้อจ้ะ มึงอยู่ไกลๆอ่ะจะเป็นสีม่วง เป็นสีม่วงออกชมพูชมพูจั่งซี้จ้ะ แต่ว่าเขามามึงอยู่ในนี่มันก็เป็นสีไฟ แม่ทิพย์ว่ามันเป็นสีไฟธรรมดาอยู่นะจ้ะ เนี่ย ต้นบักกูดแม่ทิพย์ก็ แตกยอดดีๆอยู่เด้อจ้ะแต่ว่า เขาเป็นต้นเดียวโดดๆแม่จ้ะเห็นบ่ นี่ยอดกำลังแตกยอดใหม่ขึ้นอีกแล้วจ้ะสองยอด ถืกไฟจ้ะต้นสูงต้นยืดขึ้นเลย ต้นมะกรูดนี่จ้ะ ไฟก็เพิ่งติดได้ประมาณอาทิตย์เดียวเนาะจ้ะเนาะเนี่ย เห็นบ่จ้ะต้นนี้คือกันเห็นบ่ นี่จ้ะ ยอดเขามันนี่จ้ะ ยอดออกดีจ้ะ แม่ทิพย์ถ่ายไกลๆ ต้นนี้ก็คือกันจ้ะ รู้สึกว่าน้ำจะแห้งน้ำจ้ะ แม่ทิพย์จะได้ใส่อยู่ ใส่แต่ว่าใส่บ่หลายแม่จ้ะนี่ ต้นมะกรูด แน่มึงรู้สึกว่าจะแห้งๆ เพื่อนๆเอ้ย ลองไลฟ์สดมื้อนี้ มื้อวานไลฟ์ได้ มื้อนี้ไลฟ์บ่ได้จ้ะ มื้อนี้ ลองตั้งสามเที่ยบ่ได้แม่ทิพย์เลยเซา เน็ตจ้ะ เน็ตไลฟ์บ่ได้มื้อนี้ แฟนว่า มันปีใหม่คนมันใช้หลายว่าซั่นว่า คนใช้เน็ตหลายว่าซั่น ปีใหม่ว่าซั่น แม่ทิพย์เลยได้เซาจ่อยมื้อนี้บ่ได้ไลฟ์ ขึ้นสามเที่ยบ่ได้ แม่ทิพย์เลยลง นี่จ้ะ เดี๋ยวจั่งสิเอาใหม่จ้ะ จั่งสิเฮ็ดใหม่ แม่ทิพย์ก็มาเลาะสวนผักจ้ะมื้อนี้ พาเบิ่งไฟสวนผักจ้ะ